ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ในงาน AMATA SPRING Classic กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่ม หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ที่จอดเรียงๆกันอยู่นู้นยาวไปนู
ขอต้อน้รับทุกท่านนะครับ
น
เข้าสู่บรรยากาศของงาน AMATA Spring Classic de la Fong สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้พรรคพวกเพื่อนฝูงก็ทยอยกันมาแล้วนะครับนำโดยกลุ่มมินินะครับจากพี่เอสนะครับเอสมินิซ่าของเราพี่เอสก็เอารถมินิสวยๆมาจอดแล้วนะครับ จากนั้นครับก็จะมีกลุ่มโฟล์คสวาเกนนะครับรวมพลกันมานะครับเยอะแยะมากมายถัดไปทางขวามือเราก็จะมองเห็นเป็น
นี่ครับ
Land Rover Range Rover นะครับ
ส่วนนี้จะเป็นโซนหนึ่งสี่ศูนย์ ทั้งหมดนะครับ
เยอะเลยนะครับท่านใดสนใจก็ลองแวะเข้าไปดูนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง
ก็
มากันอย่างหนาตาแล้วก็แน่นมากนะครับ
มีความหลากหลาย
เดี๋ยวตอนเย็นก็จะแน่นกว่านี้นะครับ กับกลุ่ม Mercedes-Benz Classic Car Club Thailand สองพัน สองพันสอง ครับขอโทษครับ Mercedes-Benz Classic Car Club Thailand สองพันสอง นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น บูธของสมาคมรถคลาสสิกประเทศไทยครับ
นี่ครับเป็นกลุ่มของพวกผม
นอกจากนั้นนะครับยังมีกลุ่มของ Men in Benz นะครับ เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ ที่มีใจรักและชื่นชอบในรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ งานนี้ก็ร่วมกับกลุ่มเด็ก Benz นะครับ มาคู่กันที่พื้นที่จอดรถ ซี แปด นะครับ Men in Benz X เด็ก Benz นะครับ นอกจากนั้นครับก็จะเห็นเป็นกลุ่มของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตอนนี้จะเห็นเป็น แซด สาม กลุ่มจากัวครับ กลุ่มจากัวนั้นจะมาทุกปีนะครับ กลุ่มจากัวเดมเลอร์คาร์คลับนั้นก็จะมากันทุกปีนะครับ นอกจากนั้นไกลๆหน่อยเราก็จะเห็นมี บี เอ็ม ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับ อี ยี่สิบเอ็ด อี สามสิบ นอกจากนั้นทางด้านหลังนะครับ มีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ ด้านที่เรียกว่าเลยจากตัวกลางเวทีไปนะครับ เรียกว่าสวยงาม นอกจากจะมีบูธอาหารเครื่องดื่มแล้ว ยังมีจุดจอดสวยๆให้กับทุกท่านได้จอดกันนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นรถสวยๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz เอส แอล เค รุ่นแรกนะครับ ลองชมดูนะครับ สีเหลืองกับสีแดงนะครับ ลองไปดู